ปกติอะที่อื่นจะไม่มีเลย ที่อื่นจะเป็นพวกทงคัตสึชิโอะอะไรอย่างเงี้ยน้ำซุปกุ้งก็อร่อยของซัปโปโร9:40คนต่อคิวขนาดเนี้ย
โป้คือมิโซะมิโซะอร่อย ของเฮียเป็นเส้นเนี่ย กุ้งแน่นมาก อร่อย อันนี้อร่อยสุดเป้กินไหม Hokkaido ชิโตเซะแหละ เดี๋ยวเป้จะพาไปร้านราเมงที่แนะนำถ้ามา Hokkaido ลงสนามบินชิโตเซะอันนี้ก็เป็นอีกร้านที่ควรอยู่ใน list ร้านเด็ดห้ามพลาดซัปโปโรเดี๋ยวไปหาโป้ก่อนให้โป้พาเราไป
คนอยู่ญี่ปุ่นกับคนอยู่ไทย คนอยู่ไทยมารับ คนที่อยู่ญี่ปุ่น คนอยู่ไทยมารอรับคนอยู่ญี่ปุ่น ร้านชื่อเอบิโซบะ ก็มันเป็นไอราเมงที่เป็นเอบิน้ำซุปเอบิก็คือกุ้ง ปกติอะที่อื่นจะไม่มีเลย ที่อื่นจะเป็นพวกทงคัตสึชิโอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่เนี่ยจะเป็นแบบว่าน้ำซุปกุ้งก็อร่อยของซัปโปโรดังดังเดี๋ยวไปเจอกัน
คือมันเป็น chain เหรอ
เป็น chain ไหมไม่แน่ใจอ่ะ ที่รู้อ่ะคือมีแค่ที่นี่ที่โป้รู้เองเอ้ยแต่อันนี้ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะไม่รู้อันนี้ไม่รู้ แต่น่าจะมีที่อื่นด้วยแหละ
นี่อะเขาชี้กันเนี่ยตามเข้าไปเลย
เบอร์12เห็นว่ามีแต่คนไป ก็เหมือนร้านเนี่ยมันเป็นของ Hokkaido ก็คือจะถ้าไปจังหวัดอื่นก็น่าจะไม่มี โอ้โหดูคนต่อคิวดิ เออเนี่ยต่อคิวนะ มันออกไปด้านนอกนะเว้ยต่อคิวอ่ะ นี่ต่อคิวนะเว้ยนี่เพิ่งกี่โมงนี่9:40คนต่อคิวขนาดเนี้ย เคยกินครั้งเดียว ตอนที่ก่อนไปทำงานที่ชิกะ ก็มากินที่นี่ ก็คนญี่ปุ่นแนะนำนะ
พอเราเข้าคิวมาสักพักอะพนักงานก็จะเอาเมนูมาให้เราแหละ ทีเนี้ยเราก็จะเลือกว่าเราจะกินอะไรบ้าง ในเมนูอะจะมี 3 เมนูจะเป็น เกลือซุปมิโซะแล้วก็ซุปถั่วเหลือง signature จะเป็นซุปเกลือ เราก็สั่งมาคนละชามเลย หลังจากเลือกซุปเสร็จก็เราสามารถเลือกเส้นได้จะมีเส้นใหญ่กับเส้นเล็ก ซึ่งอันเนี้ยเป้กินแล้วก็แทบไม่ต่างเลยทั้งเส้นใหญ่กับเส้นเล็ก ได้โต๊ะแล้วเข้าไปนั่งกันดีกว่า อาหารรอไม่นานมากเขามาเสิร์ฟแล้ว
มิโซะมิโซะ มิโซะ มิโซะ เนี่ยอะไรอ๋ออันนี้เส้นใหญ่ อันนี้เส้นใหญ่แล้วเดี๋ยวเป็นเส้นเล็ก
นี่เส้นใหญ่
อันนี้เส้นใหญ่
ก็เหมือนกันกับโป้
เส้นใหญ่เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็น อะไรอะมิโซะอันนี้เป็นซอส แล้วต่างกันที่น้ำซุป
เมนูของเป้มาแล้วเป้สั่งเป็น soy sauce แต่เนี้ยโป้บอกว่ามันจะเค็มที่สุดเลยใน 3 ซุป เสิร์ฟรอบนี้มาก็มีเกี๊ยวซ่าแล้วก็ soy sauce ของเป้ชิมกันดีกว่ารสชาติเป็นไงบ้าง ส่วนตัวเป้ว่ามันค่อนข้างเค็มแต่ว่าต้องยอมรับว่าอันเนี้ยกลิ่นกุ้งอะหอมมากแล้วก็ชัดมากเค็มเนี่ย
เนี่ยด้วย
เดี๋ยวเราไปชิมชามของคนอื่นบ้างดีกว่าว่ารสชาติเป็นไงบ้าง
เส้นก็เท่ากัน
ส่วนตัวเป้ชอบมิโซะมากเพราะว่ามันเค็มกลมกล่อมแบบไม่เค็มเกินไป
อ๋อมันได้เชียร์ที่หลังเนี่ยชิมเส้นที่หลังเองของโป้แป้งมิโซะ Hokkaido ของโป้อร่อยสุด
เค็มเค็มใกล้ๆกันของโป้กลมกล่อมสุด
แยกไม่ออก
ของโป้คือมิโซะมิโซะอร่อยกุ้งแน่นมากต่อจากซุปเรามาชิมเส้นกันต่อดีกว่าของเป้อะสั่งเป็นเส้นเล็กนะแล้วก็ของเฮียกับโป้อะจะสั่งเป็นเส้นใหญ่กันทั้งคู่ ชิมเส้นอ่ะ
เส้นใหญ่
ของเฮียเป็นเส้นใหญ่ ส่วนตัวเป้อะชอบกินเส้นเล็กเพราะว่าเหมือนเส้นใหญ่อะมันมีความหนึบกว่า หนึบกว่าเยอะเลย เป้ว่าเส้นใหญ่มันเหนียวอะ
อันไหนอร่อยกว่าเส้นเล็ก
เป้ชอบเส้นเล็กมากเฮียลองชิมยัง
เนี่ยชอบเส้นใหญ่ชิมนะ
คือเป้อาจจะชอบเส้นเล็กแต่ว่าอย่างเฮียกับโป้อะจะชอบเส้นใหญ่กันทั้งคู่ อันนี้ก็แล้วแต่รสนิยมการกินเลย เดี๋ยวเรามาชิมเกี๊ยวซ่ากันดีกว่า จำไม่ได้แล้วว่าเกี๊ยวซ่าไส้กุ้งหรือว่าไส้หมูแต่ว่าโดยรสชาติอะก็ถือว่าโอเคใช้ได้ตามมาตรฐานไม่ได้แบบว้าวมาก เกี๊ยวซ่าอร่อย ส่วนตัวเป้อะชอบกินปรุงอยู่แล้วแล้วพอเจอกระเทียมบดให้อ่ะก็ลองดูเพราะว่าในชามเนี้ยยังขาดรสเผ็ดอยู่ คือถ้ากินเอาสุนทรีอะตอนเนี้ยกินกระเทียมมันคลุ้งไปทั้งชามเป้เลยแต่ว่าบอกเลยว่าเผ็ดสะใจเลย อร่อย ตอนนี้ในชามนัวมากบอกเลยใครชอบกินเค็มประเทศเนี้ยจัดให้คุณเค็มเต็มที่แน่นอน ไข่ต้มคุณภาพญี่ปุ่นเริ่มถ่ายเป็นมะตูมเลย อันนี้อร่อย ดูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องให้เขารู้จักเรามาก
ชอบไหมหรือไม่ชอบ
เป็นไทยได้ก็แปลก อร่อยสุดเลย เป็น
อันนี้อร่อยสุด เป้กินนี้ เฮียกินนี้โป้กินนี้
เออซอลไม่อร่อยสุด
ก็อร่อยของเป้เค็มไงของเฮียเค็มน้อย กินเสร็จแล้วก็เช็คบิลตกมา 6,000 กว่าเยน ที่เป็นไทยก็ราวๆ 1,200 กว่าบาท 3 คนคนละ 400 บาท อ๋อ
ไม่มีที่ไหนมี
นี
ต้องมาถึงสนามบินเท่านั้น
่ โอ้โห
ต้อง Hokkaido Hokkaido
ที่อื่นไม่มี
จังหวัดอื่นไม่น่ามี
อ๋อ อร่อย